ข่าวสั้นบันเทิง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เปิดวาร์ปกะทิทิวาวรรณหรือกะทิ TikTok ครูสอนเต้นสุดแซ่บ ส่องความรักปนเซ็กซี่ของกะทิทิวาวรรณเกียรติเรืองชัยหรือครูกะทิคุณครูสอนเต้นคนเก่งและเจ้าของคลิป TikTok ยอดวิวสูงบางคลิปยอดวิวมากกว่า 10 ล้านครั้งสำหรับกะทิทิวาวรรณ เป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถเธอเคยผ่านงานในวงการบันเทิงมาแล้วมากมาย ก่อนที่ภายหลังจะร่วมหุ้นกับครูกั้งกนุดีครุจิตเปิดสตูดิโอสอนเต้นในชื่อ @minisise.dancestudio ซึ่งแว่วๆมาว่ากำลังจะเปิดสาขา 2แล้วสวยน่ารักแถมเต้นเก่งมากงานนี้ไม่แปลกที่หลายคนจะเข้าไปค้นหาซื่อสาวสวยคนนี้ใน Google มากมายติดตามความน่ารักและการเต้นดีๆของกะทิได้ที่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม TikTok กะทิ @katisocute ข่าวสั้นบันเทิง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ